บอสไปครึ่งหลอดแล้วอะได้ละ
Three,
มีฮีโร่ไหม
two, one.
ฮีโร่ออนพูครับไป
ที่ไหนกดพีพอร์ตไม่ทัน
จบแล้วโดนจนซีแซงแน่
มาแล้วจนที่แซงไม่นอนอย่างนี้
ผมไม่ใช้พีพอร์ตเลย
แต่มัน damage เพิ่มมาแสนเองแหละจะไม่ผิด
แสนเยอะนะ
โอ้โดนไปหนึ่งลูกไง I miss you
เสียงบอสเหรอ
ใช่เสียงบอส
แอะเออแอะอุกอากมากเสียงบอส
Four, three,
ผมชอบเสียงอาชาล่ามากกว่า
ใช่
อ่ะบอล
เนี่ยบอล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 ทีมแรก
อ่ะเข้าละอ่ะตีไม่ได้นะนู่นบอลบอลแต่ตรงนู่นแหละ
อ่ะผมส่งส่งให้พี่อีกรอบดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องเตะอ้อมต้องเตะอ้อมเตะอ้อมเตะอ้อม
อ้อมฝั่งนี้นะ
นะเตะอ้อมไปละ
เออเออมารับหน่อยดิ
รอรับ
มารับหน่อยดิ
รอรับเตะเตะไปอ่า
ลากออกเลยครับ
อ่าโอมโอมไปนี่
ทำเปล่าวะ
อ่าหมอปลา
เออเข้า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 ยังไงเข้า
เนี่ยหมอปลาไม่ได้เตะเลย
หมอปลาไม่ได้เตะเข้าแล้ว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 อ่าทีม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 หนึ่งว่าแล้วนะรอดู
หนึ่งทำประตูไปหนึ่งประตูต่อศูนย์แล้วเจอโอ้ยหลัก
อ่าทีมสองจะเป็นยังไงฮะรอบนี้
Four, three, two, one. Beware.
โอ้โหดีเบียสตามมาเดี๋ยวยังไง
Warning.
อ่ะเซมันด้าเจ็บ
แต่ผมหายแล้วนะครับคุณต้อง
บริโชจะมาแล้วบริโชจะมา
เริ่มเต็มตัวเตะบอลครับ ทีมที่สองจะได้เปรียบน้ำใส
ทีม สอง
พี่โจ
ทีมสองขอดูหน่อย
หนึ่งเข้าครับ เข้าครับเข้าครับ
ไอเจน้ำใสเข้าแล้ว
บอล
โอ้ยอยู่นี่ไปก่อนน้ำใสก่อนใช่ไหมเดี๋ยวมีดักตรงนี้ดักมาดักมาก็จิ้มเนี่ยมันตรงแค่นี้ก็ถูกเลยไหมจบแล้วเนี่ย
ผมค้างครับ
Four,
อยู่ว่า
เนี่ยเตะบอลเนี่ยโอ้เตะไปสองทีก็จบมันเนี่ยโอ้ยอะไรวะ
เออเห็นไหม
ไม่ต้องขยับนะ
เดินตามคอ
calculate นะครับ calculate โอ้ยเดี๋ยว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 ไกลจัด
ยิงถึง
เออยิงถึงอยู่
ทีมสามต้องอย่าอย่าพลาด
ทีมสามเอาพายอินทัชบิ๊กบัคนะครับ
เนาะใครเปิด
ที่ค้างกลางคันเลยครับ
เดี๋ยวใครเปิดฟินิช
แตกไปไงครับ
ก็สามอ่ะ
มาทางนี้มา
กลับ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 
ตีไม่ได้ตีไม่ได้ตีไม่ได้หรอ
มีอยู่คนเดียว
ยืนต่อนะ
คนเปิด
พี่ไม้เหรอ
มีอยู่คนเดียว
วอยวอลเกอร์จะมาในสิบวินะครับโอยรันเนอร์เตะบอลเตะบอลสามสองทีมที่สามพร้อมครับอัลฟาอินทัชบิ๊กบัคครับเข้าครับ
เข้าเข้าให้หมดเข้าให้หมด
เข้าครับเข้าครับ
ดูเลยเกิด
โอเคไปทีมนี้ไปเตะบอลไป
ไหนหาไม่เจอแต่ว่า
ตรงรอรอตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละ
ระวังระวังเตะเขาตีนะครับ
เข้าประตูฝั่งนั้น
คือหันหน้าหันหน้าไปตรงไหนมันจะเตะไปทางนั้นนะครับ
ระวังระวังเสาเสา
โอ้ยทีมสาม
ทีมสามเดิน
ตายครับผมนี่หลับเลย
ชนเสาเมื่อกี้
ไป
ทำ damage แป๊บหนึ่ง
ครับสวยนะครับคุณโต้
ฮะ
จบแล้วทีมสี่ต้องไม่ต้องแล้ว
พอดีเลยครับ
ทีมสี่ไม่โอ้ทีมสามจบแล้วคุณไม่ได้ไปต่อ
ไม่ได้เตะโยนก่อนโยนก่อน
มีคนพยายามเตะซ้ำด้วยพี่
อุ้ยที่หมายไปไงเนี่ย
โอ้
เปิด defensive นะเปิด defensive แล้วหน่อย
อ้าว
ต้องขอเตะดีๆอ่ะทีมทีมต่อไปที่จะเตะ
สี่ต้องต้องต้องขอ healer คนหนึ่งอ่ะพี่ไม่ก็ทีมทีมที่หนึ่งเอ้ยทีมที่หนึ่งน่าจะได้แล้วนี่ debuff หายแล้วทีมช่วย
ทีม หายแล้ว
เออหนึ่งไปเลยงั้นอ่ะ
ใกล้แล้วทุกคน burst
หนึ่งแล้วหนึ่งแล้ว
burst แล้ว burst เลย
ใครไม่มี debuff เข้าครับใครไม่มี debuff เข้า
เรียบร้อย
ขอบปลาตายอยู่แล้วนะครับ
แล้วคนยืนข้างๆล่ะฮะคนนั้นไม่เอาเหรอ
บอกว่าใครไม่มี debuff ช่วยเข้า
What are you doing guys?
โอ้ยนิดเดียวอีกสามเปอร์เซ็นต์
เหลือเหลือจอนซี่เหลือจอนซี่แพนด้า
เรียบร้อย
โดนอะไร
คุณยืนใกล้ๆคุณทำอะไรอยู่
โอ้ย
คุณทำอะไรอยู่